เสียงหวูดรถไฟ ดึงใจให้น้องต้องเศร้า เมื่อเห็นอายควงผู้สาว กระซิบหยอกเย้าก้าวไปด้วยกัน
รู้สึกเหมือนยกภูเขาหลายๆลูกออกจากอกอะค่ะ <laughs> ก่อนหน้านี้คือตื่นเต้นมากค่ะ นอนไม่หลับมาหลายวัน ขอบคุณท่านผู้บริหารนะคะ ที่มีโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมาค่ะ เพื่อที่ให้พนักงานได้แสดงความสามารถค่ะ คือจากที่ซ้อมเยอะอยู่แล้วค่ะ ซ้อมร้องที่บ้านทุกวันจนลูกรำคาญนะคะ ลูกนั่งปิดหู <laughs> ต่อไปก็คงจะต้องซ้อมให้ลูกปิดหูต่อไปค่ะ ก็ฝากบอกให้ทุกคนนะคะ ยังไงก็ทำให้เต็มที่นะคะ ขอบคุณหลายๆที่ให้รักมาอุ้มชู ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ช่วยโหวตกันเข้ามานะคะ ขอบคุณค่ะ ยังไงก็ช่วยโหวตช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เอาเป็นว่าขอบคุณคนที่คอย support ทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูแลกันมาตลอด แล้วก็อีกหนึ่งคนที่อยากขอบคุณก็คือ อันนี้เป็นเพื่อนที่วันนี้มาด้วยกันค่ะ คนนี้คืออยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ซ้อม ตั้งแต่อัดเสียงรอบแรกทุกอย่างคือดูแลกันมาโดยตลอด ก็อยากขอบคุณ อาจจะต้องพาลูกไปรักษาหูก่อนนะคะ <laughs> ก็น่าจะเป็นทุนการศึกษาให้ลูกค่ะ เพราะว่าตอนนี้ใกล้เปิดเทอมแล้วค่ะ สุดยอดมากค่ะ เอส เอ็ม จี Singing Contest ใครๆก็ร้องได้ เย้
เมื่ออายเลือกเขาฮักสองเราก็เป็นความหลัง เจ็บเกินตีตัวอีกครั้ง เพราะรักสุดรางปลายทางหัวใจ
สองพันยี่สิบสาม ใครๆก็ร้องได้ Brought to you by Siam Motors Group.